โอ้เพื่อนๆครับ หลังนี้ไม่ดิ้นเลย ผมนึกว่าหลุดแต่ปลาอยู่นะครับเนี่ยหลังนี้เมื่อคืนก็ได้ตัว ตัวนี้โอ้ไซส์ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ นี่ครับ ตัวนี้ไซส์ 7-8 ขีดเลยเนี่ย ไซส์เท่ากับตัวที่ถอนเบ็ดผมเมื่อคืนเลย หลังตรงนี้เบ็ดหายครับ เบ็ดถอนไปแล้ว สวัสดีครับ วันนี้มาปักเบ็ดเหมือนเดิมครับข้างหลังผมหมายหมาน หมายเดิมครับวันนี้ได้ เบ็ดมาใหม่ครับมาตรฐานเลย คือเบ็ดน้องเขา ทำเองใช้เองครับแข็งแรง ขอซื้อต่อน้องเข้ามาครับเขาไม่มีเวลาไปปัก ได้มา32หลังแต่ใช้ได้31จะลองปักชุดใหม่ดู จะโอเคแค่ไหนเพราะว่าเหยื่อก็ได้มาไม่เยอะครับ คืนไปจับหาจับเขียดไว้ เดี๋ยวจะเริ่มไปปักทิ้งไว้แล้วครับ ด้านนู้นเลยครับไล่ไปแนวไม้ไกลๆนู้นเลย ไปลุ้นกันว่า วันนี้ผมจะมีแต้มไหม ฝากติดตามด้วยนะครับไป ปักเบ็ดได้ไม่กี่หลังครับหลังนี้ตีแล้วครับเนี่ยเมื่อกี้ตูมตามเลย กำลังจะเดินไปปักเบ็ดต่อ รายการแล้วครับตัวนี้ เมื่อกี้น้ำกระจายเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยอยู่ไหมทำไมนิ่งๆน่าจะอยู่นะครับ ตัวใหญ่ดิ้นสตูมใหญ่ โอ้ดิ้นเหมือนตัวใหญ่มากเลย ตัวนี้ครับขีดหนึ่ง แต่อ้วนอยู่นะ โอ้เห็นดิ้นนี่มันตัวใหญ่มาก เก็บปลาก่อนครับ นะครับเพื่อนๆ ค่ำๆโพล้เพล้แล้วเดี๋ยวไปดูเบ็ดรอบแรกกันครับ วันนี้ปักเบ็ดได้ไม่หมดครับเพราะว่าเหยื่อไม่พอ เดี๋ยวดูรอบแรกแล้วก็ จะเว้นระยะช่วงที่เราเว้นก็จะไปหาเหยื่อมาเพิ่ม ไม่รู้จะพอมีให้จับไหมเขียด ไปลุ้นกันครับว่ารอบแรกเนี่ยจะได้ตัวไหมไปครับ ก็ สวัสดีรอบ2 ทุ่มครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเขียดกันตอน2 ทุ่ม ผมไปหาเหยื่อได้มาเพิ่มนิดหน่อยครับตอนนี้เขียดหายากมากเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่ารอบ2 ทุ่มเนี่ย จะได้ตัวบ้างไหม ไปครับ แต้มแรกของคืนนี้ครับ หลังนี้ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากครับ เดี๋ยว ผมเอาปลาขึ้นก่อน โอ้ฝักแน่นมาก นี่ครับแต้มแรก เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ หลังตรงนี้เบ็ดหายครับ เบ็ดถอนไปแล้ว เดี๋ยวไปดูหน่อย โอ้นี่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นี่ถอนเบ็ดผม โอ้หลุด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 โอ้เล่นไม่ได้ครับตัวนี้จะหลุดแล้วขึ้นฝั่งก่อน นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห ตัวนี้ถอนเบ็ดเลยอ่ะ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ถอนเบ็ดผมไปเลย ไม่แห้วแล้วครับไม่แห้วแล้ว เก็บปลาก่อน เอาซะเบ็ดถอนเลยอ่ะ เอาครับเข้าถุงแล้ว มันครับได้ไซส์นี้ทุกตัวจะดีมากเลย เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่แล้วไปปักไว้ใหม่ครับลุ้นพรุ่งนี้ต่อ หลังนี้ติดนะครับเพื่อนๆครับ นี่ มีปลาอยู่นะครับขึ้นมาหายใจ เดี๋ยวผมจะ <laughs> กระโดดข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อที่จะไปเอาปลาขึ้น น้ำตกท่าสวยเลยเนี่ย เกือบพลาด ครับ ยาก สวยๆครับ สวยสวย ปลาก็ตีอยู่นะครับแต่มันเบ็ดใหม่ผมมันจะแข็งเกินไป มันไม่สปริงตัวแล้วปลามันจะ เอาเหยื่อไปกินได้หมดเลย ตีหลายหลังอยู่ ข้ามกลับไปไงเนี่ย ฝั่งนู้นมีที่ถอยเพื่อจะกระโดดฝั่งนี้ไม่มีเลยครับ ถอยที่เดิมครับ นั่น ตรงไหนแคบๆ รอดครับกระโดดข้ามกลับมาได้ ไปลุ้นต่อครับ หลังนี้ได้เรื่องแล้วครับเนี่ย เมื่อกี้ดึงยวบยวบอยู่เลย ดูในกล้องเห็นไหม เดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อนครับ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ไซส์นี้ใหญ่มากครับ ไซส์มินิไซส์มินิ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ ครับหลังนี้ได้อีกตัวหนึ่งครับ เพื่อนดู หลังดิ้นครับ เอาปลาขึ้นก่อน เก็บปลาก่อนครับ ลุ้นหลังนี้ก่อนครับ นิ่งเกินไปสงสัยจะไม่อยู่เลยมั้ง อ้าวอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ หลุดไปครับ ตัวใหญ่ด้วยนะตัวนี้มันวิ่งเล่นอยู่แถวนี้ เดี๋ยว เปลี่ยนเหยื่อไว้แล้วลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ เช้านี้ตื่นสายครับ มาเพื่อนๆมาลุ้นเบ็ดกันที่ปักไว้เมื่อคืน หลังนี้ดึงนะครับหลังนี้ดึงแต่จะอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่ครับ อยู่ไม่อยู่ เก็บเบ็ดก่อน เดี๋ยวไปลุ้น หลังข้างหน้าครับปลาดึงโยบๆอยู่ แต่ปลาจะตัวเล็กใหญ่แค่ไหนไม่รู้ครับแต่ดึงเบ็ดจน โค้งเลย เดี๋ยวลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย นะครับ ไปดูหนะครับ เอา หลุดอีกแล้วต่อหน้าต่อตา <laughs> ดิ้นหลุดไปต่อหน้าต่อตาเฉยเลย โอ้วันนี้เช้านี้ไม่หมานเลย ไม่เป็นไรครับ ลุ้นตรงนี้3หลังครับเมื่อคืนตรงนี้ที่ปลาช่อนใหญ่ถอนเบ็ดผม แต่เช้านี้มองมาแล้วเหมือนไม่ได้ลุ้นสักหลังเลยมีหลัง ที่ปลาช่อนใหญ่ตีอ้อนั่นครับยวบยวบอยู่ โอ้หลังนี้หมานจริงๆ นึกว่าจะแห้วซะแล้ว กล้องไม่โฟกัสครับ มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวดูตัวนี้กันครับ ให้ดิ้นหลุดขาดอีกนะ หลังเดิมจุดเดิมเลยเนี่ย คืนจัดตรงนี้ หลัง เอาเขาขึ้นครับไม่งั้น นี่ครับ ไม่แห้วแล้ว นี่ แทน เก็บหัวก่อน มีลุ้นอีกหลังมีลุ้นอีกหลังแล้วครับข้างในนู่นน่ะปลาดึงเบ็ดดุบๆๆอยู่ ตอนแรกมองไกลๆเหมือนนิ่งครับเมื่อกี้เห็นดิ้นไม่รู้ว่ากินแต่เมื่อคืนหรือว่าเพิ่งกินเมื่อกี้ นี่ครับหลังหน้าเนี่ย ไปลุ้นหน่อย จะดึงเบ็ดผม ขาดอีกไหม เบ็ดมันเหมือนจะแข็งไปแต่จับดูก็ไม่แข็งนะครับ ปลาเพิ่งกินหรือเปล่าเนี่ย เห็นหางปลาแล้วครับ ดึงลากไปพันสาหร่าย โอ้ไซส์ใช้ได้เลยครับ ผมต้องระวัง ตรงนี้เป็นน้ำ เดี๋ยวเอาไป นี่ครับนี่ครับ เอาไปขึ้นฝั่งตรงนู้นครับแล้วค่อยปลด ไซส์สวยไซส์สวย ตัวนี้เหมือนเพิ่งกินหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ เรียบร้อยครับ ได้ตัวแล้วครับได้ตัวแล้วโอ้ฝั่งนี้อยู่ยากแล้ว เราจะมาปลดปลากัน รอดแห้วแล้วครับวันนี้ รอดแห้วแล้วรอดแห้วแล้ว มีสองตัวไซส์พอกันเลย ต้องดิ้นต้องดิ้น อยู่ในถุงนี้แล้วก็ เรียบร้อย หลังในเหมือนจะนิ่ง อ้าวหลังในก็ดึงนะครับน่ะยวบยวบอยู่ เป็นรุ่นหลังในนั่นก่อนครับ มองมาไกลๆเหมือนนิ่งๆยวบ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 อยู่นั่นน่ะ เดี๋ยว ผมไปเอาปลาขึ้นมาก่อน มองมาแต่ไกลนิ่งๆครับพอเราเดินมาใกล้มันตกใจมันตื่นมันดึงยวบๆเลย ขอดูไซส์หน่อย โอ้ตัวนี้โอ้ไซส์ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ ใหญ่เลย ฮ่า นี่ครับ ตัวนี้ไซส์ 7-8 ขีดเลยเนี่ย ไซส์เท่ากับตัวที่ถอนเบ็ดผมเมื่อคืนเลย มองมาไกลๆนึกว่าจะแห้ว เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ ไปฝั่งนี้ดีกว่า เก็บปลาก่อนเก็บปลาก่อน3 ตัวนี้ก็โอเคแล้วครับเช้านี้ ตัวนี้กินลึกเลยมั้ยเนี่ย สิลูก โห ติดตรงไหนเนี่ย ติดกระพุ้งครับติด เพดานปาก ติดเพดานปากนี่ก็หลุดยากครับ เดี๋ยวไม่ปลอดภัย ปลาไม่ยอมเข้าไปอยู่ในถุง ปลาไม่อยู่ในถุงครับปลาไม่อยู่ในถุง เรียบร้อยครับ3ตัวแล้วนี้3ตัวนี้ก็คุ้มแล้วครับเช้านี้ ลองเบ็ดใหม่ได้ไซส์นี้ก็โอเคอยู่ ไปลุ้นต่อมุมนู้นครับ หลังหน้า หลังข้างหน้ามีลุ้นนะครับเบ็ดโค้งๆลงอยู่ เบ็ดโน้มๆลงน้ำอยู่แต่ปลาอยู่หรือเปล่า ขยับให้เห็นหน่อยถ้าอยู่ครับอยู่ยังขยับอยู่ครับ ปลาขยับอยู่นั่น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 ดูเขาดึงดูเขาดึงดูเขาดึง ดูครับนี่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  ดึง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 เดี๋ยวไปลุ้นครับว่า ไซส์จะเล็กใหญ่แค่ไหน เดี๋ยว ปลาขึ้นก่อนปลาขึ้นก่อน โอ้ไซส์สวยไซส์สวย ไม่ใหญ่มากครับแต่สวยครับนี่ แต้มที่4แล้วครับเช้านี้ คุ้มแล้วคุ้มแล้ว เดี๋ยวเอาปลาเก็บปลาก่อน หลังนี้ตีอยู่นะครับแต่หลุด นี่ครับ ไม่ติดไม่ติด เอาเหยื่อไปกินแล้ว ดูหลังในหลังในหลังในตรงนู้น ก็ไปลุ้นโซนข้างหน้านี้ต่อครับ โซนที่ผมได้ปลาดีๆแต่ว่ามองไปแล้วเบ็ดอยู่เหมือนเดิมเลยเช้านี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับเผื่อมีหลังไหนติด โอ้เพื่อนๆครับ หลังนี้ไม่ดิ้นเลย ผมนึกว่าหลุดแต่ปลาอยู่นะครับเนี่ยหลังนี้เมื่อคืนก็ได้ตัว ตายแล้วมั้งนี่ โอ้ตัวใหญ่ด้วย ตายซะแล้วครับ พันหญ้าขึ้นมาหายใจไม่ได้นี่ ตัวใหญ่ด้วย โอ้เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ตายซะแล้ว ดูหลังนี้หน่อยครับดึงอยู่แต่ว่าผมไม่รู้ว่าปลาติดไหม เมื่อคืนมีงูมาวนเปลี่ยน กลัวจะเป็น หลุดละมั้งนี่หญ้ามันรกรากพันหญ้าก็ มีโอกาสหลุด ล้มเกือบ โทรศัพท์เกือบตกลงน้ำ หลังนี้ฟาวแล้วครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เช้านี้ก็ผมเพิ่งเก็บเบ็ดเสร็จนะครับ ก็จะมาสรุปยอดให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าได้กี่ตัว คุ้มครับเช้านี้ เมื่อคืนนี้ผมได้ไป5ตัวครับ มีตัวใหญ่ ตัวหนึ่งแล้วก็ไซส์รองๆลงมา ไซส์สวยอยู่ครับ เท่าที่เคยได้แหละ แล้วก็ใช้เบ็ดประมาณ30กว่าหลัง เหยื่อหายากครับ ผมไปหาจับเขียดไม่ได้และเขียดไม่ค่อยออกมาให้จับก็เลย ใส่จำกัด แต่ก็เลือกจุดที่จะปักเอานะครับ ก็เดินไกลหน่อย มาดูครับเช้านี้ผมได้กี่ตัวครับ ครับ สรุปยอดเช้านี้ครับ 6 ตัวนะครับ 6 ตัวนี่มีตัวใหญ่ตัวนี้น่าเสียดายครับ ตาย ลากไปพันหญ้าขึ้นมาหายใจไม่ได้ มีตัวไซส์ใหญ่2ตัวแล้วก็ไซส์ที่เคยได้ประมาณนี้ไซส์สวยๆอยู่ เบ็ด30กว่าหลังเมื่อคืน5เช้า6 11ตัวคุ้มค่าอยู่ครับ วันหยุดไม่ได้ไปไหนก็ มาปักเบ็ดทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูครับ เหยื่อหายากครับ ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะได้มาไหม ไม่มีเหยื่อ อาจจะพักตัดคลิปสักวันครับ โอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ